ต่อไปนี้คือแนววิเคราะห์การเลือกตั้งจากทีมข่าวเนชั่นที่นครศรีธรรมราชครับต้องให้คนในพื้นที่เขาวิเคราะห์ให้ฟัง
เนาะ ค่ะ
เขาบอกภูมิใจไทยแชมป์เก่าชิงดำกับกล้าธรรมกล้าธรรมคือคุณก้องเกียรติและคุณก้องเกียรติเนี่ยเป็นลูกเขยของคุณชินวรบุญเกียรติที่ลงสมัครในนามพรรคประชาธิปัตย์นะแต่ณขณะนี้ที่จะน่าจะชิงกันก็คือภูมิใจไทยกับทางกล้าธรรมเพราะว่ามีการใช้ทรัพยากรเกทับกันอย่างดุเดือด
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าผู้กองก็ยกทัพใหญ่มาลงพื้นที่ว่ากันว่าปิดโรงแรมไป 30-40 ห้อง
อืม
ให้ตัวเองแล้วก็ทีมงานที่ลงมาช่วยคุณก้องเกียรติ
นี่เหมาแล้วมั้ง
ศึกเลือกตั้งซ่อมหนนี้นะครับมีผู้สมัคร 6 คนนะมาจากพรรคร่วมรัฐบาล 3 พรรคฝ่ายค้าน 1 แล้วก็สถาบันการเมืองนอกสภา 2 คนผ่านมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยคุณสวัยเรื่องศรีนินหมายเลข 1 จากภูมิใจไทยสามีของคุณมุกดาวันเรื่องศรีนินอดีตสสที่โดนใบแดงยังเป็นเต็งหนึ่งที่จะรักษาพื้นที่นี้เอาไว้ได้จากคุณสมบัติการเป็นลูกที่ก็หมายถึงคนที่เป็นคนพื้นที่จริงๆครับเข้าถึงชาวบ้านในทุกรูปแบบที่สำคัญยังมีแบ็คดีอย่างโกเกียะพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแม่ทัพภาคใต้ของภูมิใจไทยรวมถึงนายกอบจ.อย่างนายกน้ำวารินชินวงศ์ขณะที่บิ๊กโอคุณก้องเกียรติเกตสมบัติลูกเขยของคุณชินวรหมายเลข
อืม
5 จากกล้าธรรมณขณะนี้เป็นเต็ง2แม้เจ้าตัวจะออกตัวว่าแพ้ชนะไม่สำคัญแต่พิจารณาจากความนิยมที่แข็งแกร่งขึ้นทุกวันโดยบุคลิกความเป็นคนท้องถิ่นเก่ามีพวกเยอะต้องบอกว่าตัดชื่อคุณก้องเกียรติไม่ได้เช่นกันที่สำคัญเนี่ยครับมีผู้กองเป็นกลไกสำคัญเข้ามาช่วยเหลือนะลงทุนฝังตัวในพื้นที่งานนี้เชื่อว่าไม่ยอมแพ้ง่ายๆแน่ๆส่วนผู้สมัครเจเนอเรชั่นใหม่อย่างพรรคประชาชนครับคุณณัฐกิจอยู่ด้วงก็ยังหมายมั่นปั้นมือและไม่ท้อหวังว่ากระแสพรรคส้มกระแสคนรุ่นใหม่จะพลิกเกมให้กลับมามีลุ้นหรืออย่างน้อยก็มีได้คะแนนเป็นกอบเป็นกำโดยอาศัยความเบื่อหน่ายการเมืองแบบเก่าๆ
อืม
ฝั่งของคุณชินวรอดีตสสนครศรีธรรมราชถึง9สมัยที่พ่ายแพ้อย่างหมดรูปในการเลือกตั้งปี 66 โดยเจ้าตัวลงเขต 7 แล้วให้ลูกสาวลงเขต 8 แต่ลูกสาวที่เขต 8 ก็แพ้รอบนี้ก็ยังคงอยู่ในสภาพร่อแร่ครับไม่ต่างจากเดิมสาเหตุก็เพราะพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ตัดสินใจส่งคุณชินวรอย่างเป็นทางการไม่ได้มีปัจจัยเข้ามาสนับสนุนก็อาจจะต้องไปใช้ผู้อาวุโสอย่างคุณชวนหลีกภัยขุนพลประชาธิปัตย์รุ่นเก่าอย่างคุณบัญญัติบรรทัดฐานที่เข้ามาช่วยในการหาเสียงก็ต้องยอมรับนะครับด้วยวัยของท่านก็อาจจะระหยโรแรงไปมากกว่าที่จะสร้างความฮึกเหิมในพื้นที่ได้ข่าวบางกระแสว่าคุณชินวรยอมยกธงขาวไปแล้วครับ
ค่ะ เอา
สุดท้ายก็ น่าจะเหลือผู้ชิง
ค่ะ
2ท่านคือภูมิใจไทยจากกล้าธรรมเท่านั้นอ้าวนี่มุมมองจากทีมข่าวเนชั่นที่นครศรีธรรมราชนะคนพื้นที่น่าจะรู้ถึงบรรยากาศดีที่สุด
ค่ะ ใช่ค่ะ พอชิงกันหนักหน่วงระหว่างสองพรรคภูมิใจไทยกับกล้าธรรมซึ่งกล้าธรรมก็เหมือนกับว่าอยู่ฝั่งเดียวกับเพื่อไทยด้วยนะคะมันก็เลยเป็นสาเหตุอย่างที่บอกว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะส่งต่อไปถึงการปรับครม.วัดพลังกันไปเพราะแบบนี้เองค่ะมันก็จะไปผูกพันกับการเลือกตั้งซ่อมสสนครศรีเขต8เพราะว่าจะกลายเป็นปัจจัยส่งผลต่อการปรับครม.ไปโดยปริยายด้วยเหตุผลสนับสนุนดังต่อไปนี้ทำไมถึงผูกพันกันคือโค้งสุดท้ายเนี่ยมันเป็นการปะทะกันนะคะระหว่างสองพรรคภูมิใจไทยกับกล้าธรรมที่เขต8นครศรีนะภูมิใจไทยเนี่ยเขาอยากจะรักษาเก้าอี้ตัวเองไว้ให้ได้เนาะเพื่อเพิ่มแต้มต่อเชิงสัญลักษณ์ในทางการเมืองไงคือจะทำให้ปรับพ้นรัฐบาลยากขึ้นเพราะว่าประชาชนเนี่ยเขายังต้องการภูมิใจไทยนะอันนี้หลักคิดของเขาฝั่งกล้าธรรมเองโดยผู้กองธรรมนัสก็อยากเอาชนะให้ได้เหมือนกันอยากปักธงในภาคใต้จริงๆแล้วตัวท่านเองเนี่ยเคยทำสำเร็จมาแล้วนะคะตอนเลือกตั้งซ่อมสสนครศรีสภาชุดที่แล้วอะค่ะตอนนั้นสังกัดพลังประชารัฐส่งคุณอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณเข้าสภานี่ก็ฝีมือผู้กองเคยทำมาแล้ว มีข่าวว่านายใหญ่ก็หนุนสุดตัวเพราะอะไรรู้ไหมสะใจหนุนเลยหนุนพรรคกล้าธรรมเลยสะใจหาเหตุปรับพ้นครม.หรือว่าขี่คอหนักขึ้นคือริบกระทรวงถ้าเอาชนะได้นะมันจะเป็นการเพิ่มน้ำหนักให้พรรคกล้าธรรมและตัวผู้กองธรรมนัสเนี่ย
แปลว่าเหมือนกับเป็นสงครามตัวแทนเพราะว่าเพื่อไทยไม่ส่งผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมที่เขตนี้คุณอนุทินเพิ่งเคยบอกว่าโอ้ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกเลยแต่กลายเป็นว่าเบื้องหลังคือ
ใช่ ขอบคุณเหรอ ไม่ได้ขอบคุณ
นายใหญ่หนุนกล้าธรรมเต็มที่
ใช่ ถ้ากล้าธรรมชนะก็จะเป็นแต้มต่อให้เพื่อไทยเนี่ยขี่คอภูมิใจไทยได้แล้วถ้ากล้าธรรมชนะก็หมายความว่าจะมีสสเพิ่มอีกหนึ่งใช่ไหมถ้าสมมติชนะนะคะมาเป็น25บวกใครต่อใครคนอื่นที่ไม่ได้เอาตัวเข้ามาในพรรคจริงจังก็25บวกบวกผู้กองธรรมนัสคือมือทำงานตัวจริงเสียงจริงของเพื่อไทยไปเลยค่ะนายใหญ่ก็จะขาดไม่ได้สุดท้ายจะส่งผลต่อการปรับครม.อาจจะต้องยอมที่จะต้องดึงผู้กองกลับเก้าอี้เดิมก็ได้นะจากเงื่อนไขปัจจัยต่างๆเหล่านี้ทำให้โค้งสุดท้ายของสองพรรคนี้เขาก็เลยต้องฟาดฟันกันแบบหนักหน่วง
ครับเหมือนกับเป็นเวทีพิสูจน์ฝีมือผู้กองอีกรอบหนึ่งที่มันอาจจะไปเพิ่ม
มาก ใช่ค่ะ โอ
น้ำหนักในการปรับเข้าไปแล้วก็ไปตอกลิ่มที่ภูมิใจไทย
้ ค่ะ
ว่ามนต์ขลังสิ้นลงเพราะว่าเขตนี้เขต8คือแชมป์เก่าสสของภูมิใจไทยใช่ไหมที่มีเหตุจะต้องพ้นจากตำแหน่งไปนี่คือความจำเป็นที่2ครับหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันเป็นการเลือกตั้งเฉพาะเขต8ที่นครศรีธรรมราชแต่ว่าเนี่ยมันโยงกับภาพการเมืองใหญ่เพราะว่ามันคล้ายๆกับสงครามตัวแทนเหมือนกัน
หมดแล้วนะ ค่ะ ใช่ มันเป็นการโชว์ power